นี่คือ The All New On Cloudsurfer 2023 รองเท้าวิ่งที่จะให้ความรู้สึกนุ่มนวลอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรองเท้ามาแกะกล่องให้ชมมันอีกแล้วนะฮะซึ่งรองเท้าที่อยู่กับเราวันนี้นะครับนั่นก็คือ On Cloudsurfer นะครับเป็น All New On Cloudsurfer นะซึ่ง On Cloudsurfer เนี่ยเคยวางขายมาก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่ารุ่นที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยคือ All New ในปี 2023 นะครับการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่เนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนสเปคด้วยเช่นกันนะฮะโดย On บอกว่ารองเท้าคู่นี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนเอกลักษณ์บางอย่างออกไปเพื่อเพิ่มสิ่งใหม่เข้ามานะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่า On Cloud โฉมใหม่ตัวนี้นะครับหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็ไอสิ่งที่เขาบอกว่าปรับเปลี่ยนออกไปเนี่ยแล้วเสริมใหม่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันฮะเดี๋ยวผมลองเปิดเลยแล้วกัน ชึบนี่สวยงามนะครับ สวยงามมากเห็นตอนแรกเห็นในรูปก็ว่าสวยแล้วมาดูตัวจริงนี่คือสวยจัดๆนะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมเอาคู่นี้ข้างนี้ออกไปก่อนแล้วกัน คราวนี้เรามาดูกันชัดๆนะครับคือต้องบอกว่า สวยจริงๆนะคือปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบการดีไซน์หน้าตารองเท้าของ On เขาอยู่แล้วนะฮะพอมาเจอคู่นี้เนี่ยก็บอกตามตรงเลยว่าค่อนข้างถูกจริตมากๆนะครับคือหน้าตาเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะ On Cloudsurfer รุ่นเดิมเนี่ยตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนที่ชัดเจนมากคือ midsole นะครับคือหน้าตามันดูทันสมัยมากขึ้นนะมันรู้สึกว่ามันคือรองเท้าวิ่งนะแล้วก็น่าจะใส่เดินได้ด้วยนะครับใส่เที่ยวน่าจะได้อยู่นะมันดูน่าใส่มากเลย เราลองมาดูรอบๆกันหน่อยนี่นะครับเราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของสวิตอยู่นะครับเขาเขียนว่า Swiss Engineer นะครับก็แน่นอนว่ามันเป็นของ signature ของเขาอยู่แล้วนะที่ประเทศนี้นะครับ feeling เท่าที่จับนะครับมันค่อนข้าง นุ่มนิ่มพอสมควรเลยนะ เนี่ยตัวลิ้นรองเท้าตัวอะไรอย่างงี้มีค่อนข้างมี support นะครับล้อมรอบได้ดีมากทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูสเปคกันนะฮะสเปคเนี่ยตัว upper แน่นอนนะครับว่าเป็น engineer made นะครับก็เท่าที่ผมจับดูเนี่ยมันก็ดูไม่ได้หนาจนรู้สึกว่าร้อนนะผ้าที่เป็น2ชั้นนะครับข้างบนแล้วก็มี layer ด้านในอีกนะครับก็ดูบางดีน่าจะใส่สบายนะครับเท่าที่จับเนี่ย แล้วก็เอกลักษณ์ของ On ที่ On บอกว่าเอาออกไปแล้วนะครับนั่นก็คือตัว midsole ปกติเราจะเห็นว่ามันจะมีแผ่น Speedboard อยู่ตรงนี้นะแต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับเขาเอา Speedboard ออกไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าสิ่งใหม่ที่ On ใส่เข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือนี่อย่างที่เราเห็นนะครับ midsole รูปแบบใหม่คือโฟมเนี่ยยังเป็นโฟม Helion อยู่เหมือนเดิมนะครับเป็น super foam ของ On เหมือนเดิมแต่สิ่งใหม่ที่เขาเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยก็คือโครงสร้างใหม่ของตัว midsole นะครับที่เรียกว่า Cloudtec Phase นะครับเราจะเห็นว่าตัว Cloudtec ของเขานะครับไอ้ตรงรูพวกนี้เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะปกติมันจะเป็นตรงๆใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นเฉียงๆแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าป้องกันเศษหินดินทรายที่จะเข้าไปอยู่ข้างในนะครับก็คิดว่าน่าจะกันได้ประมาณหนึ่งนะแล้วก็ต่อมานะครับคุณสมบัติหลักที่เขาบอกว่า ทำไมถึงต้องเปลี่ยน Speedboard ออกนะครับ พอการเปลี่ยน Speedboard ออกไปเนี่ยแน่นอนว่ามีการเอาแผ่นแผ่นหนึ่งออกไปเนี่ยทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงนะครับ แล้วก็ตัวโฟมนี้เนี่ย On เคลมว่ามันจะเป็นโฟมที่ทำให้คุณรู้สึกนุ่มนวลอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปใส่วิ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยจะรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีนะฮะสำหรับ position ของรองเท้ารุ่นนี้นะครับทาง On บอกว่ามันเป็นรองเท้าอเนกประสงค์นะคือใส่ทำความเร็วได้ใส่วิ่งได้ตั้งแต่ระยะสั้นจนระยะไกลเลยนะครับ แล้วก็ จะใส่ซ้อมก็ได้หรือใส่แข่งก็ได้นะครับ เรียกว่าการใช้งานที่เขาบอกมาใน spec sheet เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับใครที่สนใจคู่นี้นะครับ เดี๋ยววิ่งไหนดีแน่นอนว่าจะเอาไปใส่รีวิว แล้วก็มาเขียนบอกทุกคนนะครับว่าหลังจากที่ใส่แล้วเนี่ยได้ความรู้สึกยังไง จะนุ่มนวลอย่างที่เขาบอกหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวลองติดตามตัวรีวิวกันดูนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็เอาข้อมูลรูปร่างหน้าตาของเจ้า On Cloudsurfer คู่นี้เนี่ยมาให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปลองด้วยตัวเองนะครับก็สามารถไปหาลองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับราคาอยู่ที่ 6,600 บาทนะครับส่วนตัวผมชอบมากนะใครอยากได้ก็ลองไปหาดูกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวิ่งไหนดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็อย่างเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe วิ่งไหนดีเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ